กับความเพียรบ้าครูวันะท,ที่สิมีนาคมที่เจตอนที่1ครับเจ้านายฉันนฉันทุกคกระวายเสียงสวดทีทยาประสูตนาลนีและมันต่างๆ่างถาวายพระพุทธเจ้าละพระสารพระยาพระชาแต่ครูบาอาจารทั้งหลายขอเจ้าจา้าต้องมีแต่รู้ได้ยังตัว เปิดส่วนจุนเตาสมันตาเอกวะตื่อตะขันตุวเทตาแล้วธรรมะทางแล้วันตัวละักโมคตังละกาเมจะรุเปจิเรือเขเจะเปนที่มาเนยทีเปยและเขจะคาเมจรุ ธิญาม่อีกหนาสกเนธรรมญาไม่อกหน้าัเนธรรมวญาณยสารประกทั้งใน่ะธรรมสัมมาติโตตารุธังมวิท่าที่นาตถาคตโตตตาธรรมวิญญาณนิการโดยนวตโตตตาสังกสังนกาอที่สี่บทสวนิการขัทานนันมโนสองโตตัมมามนสองตตโตสัมมุสานมโนสงโตตโสัมมุสานมโนสโตตสัมมุสนิยวโต

ส่วนไหนส่วเอวมตสดงเอวม่าไม่กวนตาทหาสถิติเป็นทีหนึ่งมาวีมังตาพิกูตังเอนัถิติปัะจัตเตหีพิฆูตแต่เตหิสัพพเวเอราเตหีสัตย์เจะกหาตุเทวะตาเยวิเยนั่งปิตาหอิมวันดังนั้นนี่ขุ่จะดัง

ติตมะยังสาปงงสุเตปติดตังวาบหาวิจนาเรวะมีวสุตาสเวสุขาหินว่าบริะาษอันะโขตาเทวตาวะวันตังอภิวาเทวตาเกมันตามาสุวาเกาวตาวตันเกมทิิบังวกากาหิัิดาเยวะปะราชิัง อาตโหะอ่าปราเวตาสตัวนที่เกีมังกะทังอิษฎเรตาก็วากบฏานนางดังนนแตกตัวทีดังอาตวตายานักันตปิตังอาตกหะว่าปราเดวตาเพาะวาตัวฐานเกีมังกะทังอภาสิเจตาทิตังเยอะ เปิเติกเวหิสุตติรามะทนาอรันโตธมะพุทธานิปตมุตาลาเนวะเทวตานิปฏิตาหอาเหสุงเวตาปิอมังีเยปิเตภิกเวห์วิสันติอัฏาเวลาอันตโตธรรมะกเรธรรมะิกวันตานังตราเยาังเทวตารนิปติ กเวทีวยานางนามานิพิสัตถิเวหวานังนามัมิติกเวแต่เงน้มมังิสัตานุปยกัตงมาศอิทธิิเอวังเอวันโตจึงโผลุ่โตสูพตายตัตโเอโลนุตามิตนท้าคุมพารัิตาเยติตาทนกังปาเกียต่างๆในดังโกตเสียว่าทินงโลาังต่างุโตทมานาัสถา โยบจาสตสอาวนะอริปัสตุเอตโตอามันตสสสัพเกนีตทิวกายวิกันตาเทพยานานาพิกโมเตจากระกงตวะรัตัง เยวหางจากาิมที si ó, ren, ่หายุคนัทพันธาศักดพาพิศถวอจมันตัวเป็นตัวนั้นโตแต่ยรม่านาพิการมุงนางมิติง่นัเจ้าตัดิ์ไ่หาวถ้าันนยมเลยิ่มันโตแล้วมันโตหรมทานาพิการมุ่งหนังทมิติง่งนังานตาย เวนวิญญาณสายกสิขานั่นนั่นอยู่ในที่บรรทุกที่บรรทุกนั้นบรรทุกสันสิโดมุทัศมาณาริขกรรมภูตังหลังหลวงพิธีมัณฑังวีโยนะตระทัศน์กสิขานั่นนั่นอยู่ในที่บรรทุกที่บรรทุกนั้นบรรทุกสันสิโดมุทัศมาณาริขกรรมภูตังหลังหลวงพิธีมัณฑังปุริมาสสังขารสิโตตระทีสัตว์ตระทายิปิปิมาสสังขารสิโตผู้ปฏิบัติภิธรรมนั่นนั่นอยู่ในที่บรรทุกที่บรรทุกนั้นบรรทุกสันสิโดมุทัศมาณาริขกรรม ตมันโตนะมันโตถันที่โดมท่านมานาพิการมุงกนางไม่ติงนางวร่ทงราชายเรื่องของวิถีนังที่ไติมหายาดเลเพตาีนัาพระบอีกแล้วน่งาที่มันโตที่มันโตนันโตถันทีโหมท่านาหาพิกามุงนางไม่งนางดูตาลาที่ทางราชายเรื่องอิีนาวที่มหาราชเยี่เตากีนาท้าพระบดอนั่งห่ายี่มันโตที่มันโนั้นมันโตสันที้โตนหมดท่านมาหนาพกัรมุงนางัไมติงนนางปุ๋ิบ้านที่เข้า กูจะโกนตัวทาเส้นองขาเมย์เาจะบูรีนันตนวันนี้ก็จะต่างอแต่เระเห็ว่าตัวจากน้องทีนี่เราจตัดกันทา้นนองข้าคเปดซโดแต่ว่าทีนี้เารึงจะกันาเดชานนแห้วถ้าบานาากครูกจะมาโกงขงทางทารถต่งพนังข้าคูจะเทวานาคารแล้วก็จนัารครละพาสถาได้ยุ้ยนะสถาะาคูนะสนที่โนอโคโราศจะเป็นต่งนัง เอนั้วดาิธิาท่ชาวบนเทีทีตะโกนะไะต่างๆดังว่าตั้งแต่ต่างีต่างๆต่าตางๆต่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 างๆตางๆตต่างๆต่างๆต่างๆตางๆต่างๆต่านๆต่างๆต่างๆต่างๆ่ตาต่างๆตตางๆต่างต่าางๆตาต่าตตาตตาาาตตาาง

นีมันโตดทีมันโตแล้วสันโลมาท่านมราพิการมงงนังท่านผู่ติงผู้นางอาจารย์ครูตัวครูเรว่าแล้วและวานิค่ะทารุเขาระมาเวลาที่สันติโลแลามาจะอจะอเนกาตุิยาตุยาอาครูอาคูจะเรเอติโนถ้าีได้กายาตะพีนั่นันะบดมันโตที่สิบมันโตแล้วโตสันโห่นรราผิการมางานผ่ติงนงท่านราท่าน้งานผ้สังาาการ ยี่แต่โลกต่สันติโนกแล้วามาบ้างกาเอาเรันติโนจะถ่าได้กายาสะเปนธนานที่บรนที่บรนนั้นตัวสตโนนนานพิการหุู่ต่าก็กุ่มงกุมกลุ่มะกุะนัก็ะ่อตมากูเตว่าจะทักทนาับันตา อันงเยนียจะทาหาปัญญาจะติเบียังโอรกิตาเนจะต่างในคำว่าดังอังจะทว่าอันนังสถามบริสุทธ์ตจากุตรัยจะม่ตจะหาตัปปังโรติโตจาโลภังาตมิติมนังตหาตัรโรกานังตัปปะปัติจบัตโนปจินโรรสยะโมสลยสิโดรสติลาโกวจเตนิเอะแบว่าขาทีโตมารติตเอจตะเพรินเปริบไดรเวนุ้ยสันเดอหรืันเดเนต่างันทียังเอทา ดิว่าเท่าับมาว่าจะโกตินางอีนี้ก็ตามหาเตโนกนล้เองนัเลียวเียงวันนี้ระแลเราจะมาจะสลังกตัวเบระลั